สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง อา การ สถานการณ์ต่างๆในประเทศโรมาเนียนั้น มีคนหลายคนโทร มาหาหญิงบ้างทักทายมาด้านหลังบ้างช่วงนี้ก็ในโรมาเนียนะคะก็ให้เพื่อนๆติดตามข่าวจากเพจสถานทูตของประเทศโรมาเนียนะคะ สำหรับ หลายๆประเทศก็เหมือนกันนะคะก็ให้ติดตามข่าวของสถานทูตนะคะสำหรับใครที่ต้องการเดินทางในช่วงนี้นะคะก็ให้ให้ศึกษาข้อมูลนะคะเอกสารของเที่ยวบินต่างๆนะคะ ว่าต้องทำเอกสารอะไรบ้างนะคะ Fit to Fly นะคะด้วยแล้วก็เอกสาร บางสายการบินนะคะก็ต้องอมีการตรวจโควิดนะคะเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนบินทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เข้าไปศึกษาดีๆนะคะหรือสอบถามเที่ยวบินต่างๆนะคะก่อนที่เราจะทำการจองนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะหลายๆประเทศนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะหรือบุคคลที่ต้องการ เดินทางช่วงนี้นะคะไปเยี่ยม คนรักนะคะ ถ้าใคร รอได้ก็รอนะแต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ อยากไปช่วงนี้นะคะก็ ดูว่าสถานทูตไหนเปิดให้บริการสถานทูตไหนยังไม่เปิดให้บริการนะคะก็เข้าไปศึกษานะคะที่เพจของสถานทูตนั้นๆนะคะหรือโทรสอบถาม วี เอฟ เอส นะคะ Global Service นะคะที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆก็ ขอให้ทุกคนนะคะก็ติดตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ การ เดินทางในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะก็จะมีเอกสารต่างๆมากมายนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเอกสารด้านประกันสุขภาพการเดินทางนะคะแล้วก็ประกันโควิดนะคะถ้าเป็นไปได้ทำก่อนไปก็ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนต่างๆรวมถึงเที่ยวบินพิเศษที่เราอาจจะจำเป็นต้อง ดำเนินการนะโดยทันทีนะคะทำก่อนไปนะคะติดต่อสถานทูตนั้นๆนะคะหรือจะทำหลังไปก็ได้แต่ต้องรีบทำนะคะแนะนำให้ทำก่อนไปก็ดีนะคะก็ติดต่อสถานทูตแล้วก็จองเที่ยวบินพิเศษไว้เลยนะคะก็กลับกับสายการบินไทยนะคะเป็นเที่ยวบินพิเศษนะคะ ติดต่อสถานทูตของประเทศนั้นๆนะคะถ้าเกิดว่าเรา กลับกับเที่ยวบินการบินไทยของ สายการบินพิเศษของเที่ยวบินที่สถานทูตจัดหาให้นะคะ ก็จะ มีประโยชน์ก็ตรงที่ว่าเราจะ มีการกักตัวฟรีนะคะรวมถึง medical treatment อะไรต่างๆนะคะการรักษาพยาบาลการตรวจโควิดอะไรต่างๆน่าน่าจะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะยังไงก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะส่วนการ เดินทางกลับด้วยเที่ยวบินที่เราจองนะคะหรือ สายการบินอื่นๆที่ไม่ใช่เที่ยวบินพิเศษของการบินไทยที่สถานทูตจัดให้นะคะ ผู้ยื่นคำร้องนะคะหรือ ผู้เดินทางนะคะ ที่ได้รับการอนุมัติวีซ่าไปเยี่ยมประเทศนั้นๆนะคะก็ต้อง เวลากลับมาเมืองไทยนะคะก็สามารถกลับตามเป็นเวลาตามกำหนดได้แต่ก็ต้องแจ้งสถานทูตนะคะแล้วก็มีการจองตั๋วเครื่องบินไปกลับนะจองเครื่องบินกลับ นะคะที่เราจองไว้นั่นนะคะก็คือต้องแจ้งให้สถานทูตทราบนะคะแล้วก็ เมื่อมาถึง โรงแรมนะคะที่เราจองเราก็ก็เสียค่าโรงแรมเองอะไรเงี้ยนะคะ ก็สอบถามดูนะคะว่าจ่ายยังไงอะไรยังไงก็ศึกษาดูดีดีดีๆนะคะ นะรวมถึงค่ารักษาพยาบาลหรือโควิดอะไรต่างๆนะอันนี้ก็แล้วแต่โรงแรมต่างๆนะบางโรงแรมเขาก็จะให้คู่รักพักด้วยกันได้อะไรเงี้ยนะคะหรือเป็นพ่อแม่ลูกกันอะไรเงี้ยนะก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะถ้าเป็นไปได้ ช่วงนี้ก็ ระงับการเดินทางไว้ก่อนก็ดีนะคะช่วงนี้ใน หลายๆประเทศก็ บางศูนย์ยื่นคำร้องก็ยังไม่อนุญาตให้ยื่นคำร้องนะคะก็รอไปก่อนนะคะก็อย่าเพิ่งเร่งรีบนะบางบางพื้นที่บาง สถานทูตก็ให้ยื่นคำร้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎข้อระเบียบต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อนๆรวมถึง เงินประกันของเราประกันสุขภาพการเดินทางที่ครอบคลุมโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะก็ให้เพื่อนๆไปศึกษานะคะแล้วก็การฟังข้อมูลการแชร์ข้อมูลการ ศึกษาข้อมูลต่างๆช่วงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ดู สถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ดูข้อมูลของ การระบาดของประเทศต่างๆนะคะอย่างเช่นการระบาดของประเทศโรมาเนียนะคะถ้าเกิดว่าเราจะไปล่าสุดเราก็ต้องไปดูในเพจของ สถานทูตโรมาเนียนะคะประจำกรุงบูคาเรสต์นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะคะหรือข้อมูลต่างๆโดยตรงจากคนรักของเรานะคะซึ่งอยู่ในประเทศนั้นๆนะคะก็ดูนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ให้ให้ดูจากเพจของสถานทูตเป็นหลักนะคะอันนี้จะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเราชะลอชะลอนะคะ การเดินทางได้ในช่วงนี้ก็ให้ชะลอนะเพราะฉะนั้นมันก็จะดีต่อตัวเรานะคะ สำหรับตัว สะใภ้หลายๆประเทศที่สอบถามเข้ามานะคะก็ตามที่กล่าวนะคะก็ให้ไปศึกษานะคะข้อมูลต่างๆจากสถานทูตของคุณนะคะที่ที่คุณจะเดินทางนะคะ หรือศูนย์ยื่นคำร้อง ศูนย์ยื่นคำร้องต่างๆหรือถ้าเกิดว่าใครจะสอบถามเข้ามาแล้วก็ สอบถามหญิงโดยตรงก็ได้ค่ะนะเพราะว่าหญิงก็ทำงานบริการด้าน เอกสารนะคะสำหรับช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการ จัดเตรียมเอกสารด้านวีซ่าอะไรต่างๆนะคะก็ปรึกษาเข้ามาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ศึกษาหาข้อมูลในการทำเองได้เราก็ทำเองนะแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ สำหรับ ใครที่จะ เดินทางในช่วงนี้นะคะรวมถึงบุคคล ต่างชาติซึ่งจะเดินทางมาเมืองไทย เช่นกันนะคะช่วงนี้ก็ให้ศึกษาข้อมูล สำหรับบุคคล ต่างชาตินะคะที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยถ้าในข้อมูลของเพจต่างๆนะคะเราไม่แน่ใจก็ให้ไปดูข้อมูลของ สถานทูตของประเทศนั้นๆนะคะเขาจะมีข้อมูลให้อยู่นะคะว่า สามีเรา ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเขาจะเดินทางมาเมืองไทยในช่วงนี้เขาต้องเตรียมตัวเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆนะอันนี้ก็จะพูดผิดพูดถูกหน่อยเพราะว่าเป็นอัดสดนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะ หญิงจะไม่ไลฟ์นะคะเพราะว่าคุณภาพของภาพมันจะไม่ชัดเจนก็เอาอ่าเป็นอัดเทปแล้วก็โหลดสดๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะก็คือ ให้ไปศึกษาหาข้อมูลนะสรุปก็คือตามนั้นนะคะเพื่อนๆนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนก็คงได้คลาย ข้อสงสัยนะคะไปได้บ้างเกี่ยวกับการเดินทางช่วงนี้นะคะสำหรับการระบาดของประเทศต่างๆนะคะก็ไปดูในเพจของสถานทูตประเทศต่างๆนะคะแล้วก็ ถ้าประเทศไหนที่ยังอยู่ในกลุ่มอันตรายอยู่ก็ถ้าเป็นไปได้ระงับการเดินทางช่วงนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ ของตัวเราด้วยของคนในครอบครัวเราด้วยนะรวมถึงการเดินทางกลับประเทศไทยต่างๆนะรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นเราค่อยเดินทางไปนะ น่าน่าจะดีดีกว่านะคะดีที่สุดนะแต่ถ้าใคร ประเทศไหนที่เขาอนุญาตให้ยื่นวีซ่าระยะยาวได้ก็ถ้าเป็นความประสงค์ของเราที่เราจะเดินทางไปก็ สอบถามเข้ามานะคะหรืออลองศึกษาดูนะคะในเพจของสถานทูตต่างๆได้เช่นกันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะจาก โรคภัยต่างๆนะคะขอให้ สุขภาพจิตดีนะคะแล้วก็สุขภาพดีนะคะช่วงนี้หญิงก็ ไม่ได้เดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ช่วงนี้ก็ทำงานที่บ้านค่ะ แล้วก็ ถ้าสถานการณ์อะไรต่างๆดีขึ้นก็คงกลับไปทำงานที่เดิมนะคะ ก็คงกลับไปทำงานนะ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก็ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็กลับไปทำงานตามปกติค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณ สำหรับความเป็นห่วงเป็นใยทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะคะ ในช่องก็จะมี หลากหลายนะคะ รวมถึงการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ข้อมูลของประเทศโรมาเนียนะคะ ก็จะมีข้อมูลทำเป็นวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็สามารถไปเลือกได้ เลือกชมได้ใน playlist นะคะ ในช่องก็จะมี เกี่ยวกับการพูดคุยกันสนทนาแบบนี้นะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวทั้งในพัทยาในเขตจอมเทียนนะคะ รวมถึงในเขตประเทศโรมาเนียนะคะ รวมถึงดนตรีบรรเลง ธรรมชาตินะคะ ผ่อนคลายผ่อนคลายด้วย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ